เฮ้ยโอ้ยหนักจังเลย สนุกจังเลยอ่ะ สนุกสุดๆ
ครับสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งปอคุงกับเกม Dragon Ball Sparking Zero นะครับผม จากคลิปที่แล้วนะเราได้เล่นทีมชาวไซย่าจักรวาลที่หกนะครับผม แล้วก็ได้เล่นเคลไปนะเป็น Legendary Super Saiyan ในภาค Super นะ <laughs> ของจักรวาลที่หก วันนี้เราเลยมาเล่นทีม Broly กันสักหน่อยนะครับผม ทีมแก๊งหัวเขียวชาวไซย่าในตำนาน ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ ทีมก็จะประกอบไปด้วย Broly Z Broly Super แล้วก็เคลนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็เราส่งพี่ Broly ไปลุยกันเลยแล้วกันนะ Broly นี่ต้องบอกเลยนะว่าเป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากๆ เมื่อเขาเข้า Sparking นะครับผม <laughs> ดูซิว่าเราจะเล่นได้อันตรายอย่างนั้นไหมนะครับ โอเคมาคู่ต่อสู้คนแรกนะครับผม เหมือนเดิมขอแบบว่าวอร์มวอร์ม เออออกมาเป็น แกคาคาลอส ไม่ใช่นี่บาร์ด็อก นี่ยังพูดจริงด้วย
俺はカカロットじゃないが、
ไม่ใช่คาคาลอส
息子はそんなに俺に似てるのか。
โอ้โห แล้วพี่ส่งแรงแซดมาให้ผมเลย <laughs> แรงแซดก็สู้
戦士相手に
โดนดูดเกต
覚悟はいいな。
ชาร์จก่อนนะ ปล่อยคีย์บาร์แล้วพุ่งเข้าไป โอ้โห ผมสแปมสี่เหลี่ยมอยู่ แต่ชนะอยู่นะ เอาเวนเม่อไปนิดนึง กดไวเซนทัน ในจังหวะเมื่อกี้ โอเคอยู่ แต่เกรดเขาเยอะกว่า ใช่ไหม ใช่ อืม super counter หายไปแล้วนะครับ เออ จับ สวย เป็นเราใช่ไหมที่เกรดเยอะกว่า ใช่อยู่ แต่ว่าไอ้บาดักมันไอ้นี่แล้วนะ บาดักนี่อันตรายนะครับ ถ้าเกิดมุดเขามีเกรด skill สักสี่เนี่ย มันจะเข้า spark ได้เลย เข้า spark แบบว่า Explosive Wave แล้วระเบิดตัวออกมา อื้อหือวางมาข้างหลัง โอเค super counter ออกมาสักทีวันนี้ โอ้ย นี่ไงมาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้เปลี่ยนตัวไม่ทันด้วย นรกแล้ว แก๊สออกมา โอ้ ต่อยไม่เข้าด้วย ผมบล็อกอยู่ ตึงจัด แล้วเราน็อกดาวน์นานอย่างนี้โดนแน่ เออ ชึบชึบชึบเออ โอ้ย โอ้ยผมกดไม่ได้ เปลี่ยนร่างก่อน มาค่อยๆไปทีละขั้น กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับ โอ้โหแพ้ด้วย เขาไม่ต้องห่วงเรื่องเกรดเลยนะ เพราะว่า ไอเนี่ย เห็นไหม เขามีห้านี่แหละห้า skill ก็คือเขาเข้า spark ได้แล้ว ว่าแต่เราเป็นอะไรวันนี้ <laughs> หลบไม่ได้เลย
やるじゃねえか。
อืม ผมเริ่มเข้าใจแล้ว Broly มันก็มีความลำบากเหมือนกันนะ มันเปลี่ยนตัวช้า
まだまだ。
เปลี่ยนตัวช้าหมายถึงว่าไอ้ คูลดาวน์หลอด ปรับตัวมันขึ้นช้ามากเลย เย้ย
覚悟はいいな。
เต็มหน้าเลยครับแบบนี้ หลบข้างหลัง นี่ไง อุ้ยโดนดิ แล้วมีแล้วชกไม่เข้าด้วยนะ โอ้
これで全てが変わる。
มาแล้วมันจะเปลี่ยนทุกอย่างแล้ว
貴様の運命も
แกคาคารอส
これで最後だ。
เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อย เขาไม่เห็นเราเหรอวะ กดท่า <laughs> กดท่าเลย เออ ยอมยอมตานี้ ตึงเกินพี่
感謝しろよ。
นี่ไงเอาไปเลยหนึ่งดาว Broly ครับตาแรก มาคู่ต่อสู้คนต่อไป ขอ Legendary ซุปเปอร์ไซย่าได้เล่นบ้างนะครับตาเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ออกมาเป็น นี่ไงคนเดิม ทัวร์มาทรงนี้นะครับ
カカロット。カカロット。俺はカカロットじゃないが、
ชัดเจน มาลุยอีกรอบ
息子はそんなに俺に似てるのか。
อืม สเต็ปข้าง จับ ขอดูเกณฑ์หน่อยครับ
やる。
ไม่ตามเพราะเขาวาร์ปเก่งกว่าเรา อุ๊ยไกลไป ซุปเปอร์เคาน์เตอร์ของฉันเออ อุ๊ยกระตุกพอดี มาแล้ว แล้ว
覚悟はいいな。
พี่เขากดท่าอะไรด้วย อุ๊ยผมโดนแน่ มาตรงนี้ จับหน่อย โอ้ไม่นะ เออรอดไปพี่เขากดอีกที <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนร่างแป๊บนะ จริงๆมันก็ไม่นานเมื่อกี้มันนานเพราะผมกดเปลี่ยนร่างนี่แหละ มันก็เลยนับใหม่ทันดู
覚悟はいいな。
ถูกแล้ว อืมนี่ไงกดกดกลับเลย พี่เปลี่ยนตัวแล้วอะออกมาเป็นรีคูม เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ ผมว้าไปก่อน อ่าผมคาคารอสแล้วผมเข้าไปเลยอือหือ เล่นว้าๆกันก่อน กดท่าตรงนี้เลยอุ้ยโดนต่อยมาวะ อุ้ยไม่โดนต่อยด้วยนะครับได้ใช้ท่าไม้ตายอยู่ เป็นตัวบ้าง ผู้เท่าเต่า ตัวที่เราเกลียดที่สุด อืม เอาเอาเอาชกกันไม่โดน What the หันหลังให้แบบนี้ super counter มันดันออกไง เราเยอะกว่าใช่ นี่ไงรับได้ โหแล้วพี่เขาสวนกลับมาได้ไงวะนะ หืม จังหวะที่เผลอพอดี นี่ไงเอาบ้าง เฮ้ยผมกดจับอยู่ หืม มันมีสเต็ปบินหลอก ตัวรองเขาเป็นแบบว่าตัวเลือดเยอะทั้งนั้นเลยนะ รีคูมเนี่ยผู้เฒ่าเต่า และปะก็เลือดเยอะเหมือนกัน นี่ไงแดดหลบก่อน แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ อือหือมันหันหลัง มีเข้าหลัง แต่บินเข้าหลังแบบนี้เสียไปหนึ่งเกต โอเคได้หลังแล้ว หวังว่า super counter จะไม่ออก ไปแล้ว แยะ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  โอ้โห ยืนเหม่ออยู่ <laughs> กำลังคิดอยู่จะเปลี่ยนตัวหรือเปลี่ยนร่าง ลาดิส เฮ้ยนี่มันทีมไอ้นี่นี่หว่าชาวไซย่านะครับแต่มีผู้เฒ่าเต่าหลุดมาตัวหนึ่งอะพี่ พอยน่าจะไม่พอ เป็นเขาที่เยอะกว่าใช่ไหม กดกด revenge counter ตลอดเลยวะ มาเปลี่ยนตัวบ้าง เออได้ข้างหลังแล้ว โบดี้เรารีเลือดมาน้อยมากเลยครับ เนี่ย revenge counter จริงด้วยไม่ต้องสืบ แล้วก็กดอีกทีเอารอเลย <laughs> เกมรับเขาแน่นมาก โอ้ยผมต้องเปลี่ยนตัว ทุกคนผมต้องเปลี่ยนตัว โอเคเปลี่ยนได้แล้ว อืม เคาน์เตอร์ น็อกดาวน์นานจัด จะหมดเวลาแล้ว ไม่ได้สักตัวเลย เราจะแพ้เพราะตัวน้อยกว่าอีกแล้วดิ เออ นี่ไง เอ้ย แต่ว่าผมรู้สึกดีกว่ารอบแรกนะ รอบแรกไม่ได้เล่นเลยครับ รอบนี้ได้มันอยู่นะ ตัวเราน้อยกว่าครับ มีสามตัว ยังไม่ได้กดท่าไม้ตายเลยเนี่ย <laughs> ท่าไม้ตายสุดโกงของเรานะ พบคู่ต่อสู้แล้ว คนเดิมอีกนี่ฮาเลยนะ ก็คือวันนี้เล่นกันอยู่สองคนเนี่ยทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เออ นี่ map อื่นได้คนอื่นแล้วแน่ๆ ใช่ไหม ใช่ สวยงาม ออกเป็นคาคาล็อตด้วยนะ โดนแน่คาคาล็อต <laughs> เจอ Broly เราแน่ อ้าวทีนี้ไม่พูดคาคาล็อต อืม ใจเย็นคาคาล็อต ค่อยๆคุยกัน ถึงแม้เราจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่เราก็พยายามเรียกชื่อนายอยู่นะ โหตึงอยู่ คนนี้ตึงอยู่ เห็นตัวก่อน นี่เคลี้ยงไป เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ที่เข้าสปาร์คเฉยกันต่อหน้าต่อตาแบบนี้ แล้วผมก็ให้เขาเข้าด้วย ใจดีเกิน ยังอีกเหรอ โอเค สปาร์คหมดแล้ว มาดูเกมนะครับ อีบาร์ไม่โดน เอาเอาทับไม่ทัน แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบลู มาลูกพี่ มาเราเข้าร่างซูเปอร์ไซย่าด้วยคน ถ้าเขามีโกจิต้านี่ <laughs> จะไอ้นี่เลยนะ อินเลยนะ โอ้โห อุ้ย หืม เคาน์เตอร์
恨みっこなしだ。
ใจเย็นใจเย็น มันไม่โดนใจเย็น รีเวนเคาน์เตอร์ไง เขาจะ perception counter ผมอย่างเดียวเลย ผมเห็นเขาแงะอยู่ เนี่ยดูดิ กดจับเลย <laughs> โอเคได้หนึ่งตัวนะครับผมสวยอยู่ อุ้ยออกมาเป็น Broly ผมเอาเกลมาเล่นด้วยก่อน เกรดน้อยกว่า ชาร์จก่อน มาเบ้า มาเบ้า เอาเข้าไปหาก็ได้ เอ๊ะ ไม่ให้จับแล้ว กีบาร์แล้วเข้าหลัง หันหน้าตามด้วย ผมบล็อกอยู่ครับ จับหน่อย แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก่อน อิกิมัส ทางนั้นก็เอาด้วย แล้วเข้าร่างบ้าคลั่งเลย นี่แต่เราคุมพลังได้แล้ว บินมาจับ โอ้ย ใจเย็น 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 คุยกันก่อน มันเบรกได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ ผมจำอีกที <laughs> ปล่อยคีย์บาร์ก็ได้ สองตัวน่าจะสิบพอยต์นะ ออกมาเป็นเบต้า นี่ไงมีโกจิต้ายิงด้วยนะ เปิดไวเซนไว้ จำนะครับ โอ้ย เป็นตัว เอา Broly มาเล่นบ้าง เปลี่ยนร่างด้วย มารอบนี้เราต้องเล่นร่างนี้บ้างนะครับ <laughs> ไม่เคยเล่นสักเท่าไหร่เนี่ย Broly เหมือนเคยเล่นแค่ตาเดียวเองมั้ง แต่ว่าไม่เคยเล่นจากร่างหัวดำอะนะ อุ๊ย ผมโดนเข้าไปแล้ว นี่แบบพลังของซุปเปอร์ไซย่าก็อด โดนพ่นลมมา เฮ้ย ขอเราเข้า เข้าสปาร์ก่อนเพื่อน
こんな程度とはな。
เขาไม่ยอมให้เราไง เราก็ต้องสู้ก่อน หนักแล้ว Broly ผมเนี่ย <laughs> โอ้ย ไม่ได้กดท่าไม้ตาย Broly ส่งต่อให้นี่แล้วกันนะ Broly ซุปเปอร์ ขี่บาสรัวๆ ถ้าจับช้า โอ้โห โดนลม
くだらん。
กดเลยละกัน กระตุกเล็กน้อย ไม่เป็นไร เอาลูกบอลผมไป ไม่โดน
新たな力を見せてやる。
นี่ไง เคาน์เตอร์กลับ เล่นมินิเกมด้วยกันก่อน แพ้ด้วย ไปที มา ผมเข้าร่างบ้าคลั่งบ้างละ พุ่งเข้าหลังเลย อือหือ ทำไมตัวสุดท้ายมันตึง เอาหัวโขก เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ท่าจับธรรมดาป่ะ มันแบบว่าเป็นฉากพิเศษของเขาสองตัวนี้ป่ะ เหมือนในมูฟวี่อ่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ขออีกทีได้ไหม ขออีกที ขออีกที โอ้เขาไม่เล่นด้วยนะ แล้ว Broly ผมจะไปหวันแล้วผมหมดแหละ เรียบร้อย <laughs> เออ ใจเย็น ใจเย็น ส่งสปาร์กก่อน
こいつが神の気をまとう。プロミネンス。
Prominent Flash อื้อหือ หลบได้ โอเค มัวแต่ติดเล่นไง เกือบไปแล้วนะครับผม เหลือตัวเดียวเฉย เกือบโดนหนึ่งสามแล้ว <laughs> ได้เล่นอยู่รอบนี้นะ มาขออีกสักตาหนึ่ง ยังไม่ได้กดอันติ Broly รู้สึกเหมือนยังเล่น ยังเล่นไม่จริง
ベジータの息子だと。
ลูกชายของเบจิต้า เอ้ย รู้จักกันด้วยเหรอ
父さんに随分と恨みがあるようだが、俺もただやられるわけにはいかないんでな。
มาฉันไม่ยอมให้แกเล่นงานแน่ๆ นี่ไง มันไม่ยอมจริงด้วย ไม่ได้เล่น เกิดข้อผิดพลาด <laughs> เครียดเลย
サイヤ人の王子ベジータが相手だ。
คือเขาเห็นหน้า Broly ก็คือบายแล้ว มาใหม่ มาใหม่ หวังว่าจะได้เล่นกันรอบนี้ เจอใครเอ่ย คาคาล็อตโต ไปแล้วอาคาริโอ เอาคนเดิม แต่มาเป็นด่านของเราแทน
全力でオラとやろうぜ。
มาคาคาล็อต ซุปเปอร์เคาน์เตอร์ เห็นเราเยอะกว่านะครับ เอาเวนกดผิด <laughs> ชาร์จก่อน แล้วเข้าร่างไซย่าก๊อตเลย คนนี้เขาเล่นชอบเล่นร่างหัวแดงเว้ย อื้อหือมีคีย์บาร์ก่อนด้วย ไม่เร็ว โอ้ย ยับเลย Broly ผมเปลี่ยนร่างก่อน
今楽にしてやる。
แล้วเข้าหลังเลย อื้อหือ หันหน้ามา เออ ใจเย็น ใจเย็น